สวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อจาก คลิปก่อนหน้านี้นะครับอ่ะอันนี้เราพูดถึงการทำใบชุดหนึ่งสองของฤดูกาลของภาคใต้นะครับ ก็คือให้ยึด พื้นที่ของเรานะครับว่า ง่ายๆนะครับ ว่าทุเรียนแถวบ้านเราเนี่ยเขาตัดกันเดือนไหนนะครับอ่าอันนี้ เราก็ยึด สมมุติว่าเขาตัดเดือนนี้หมดนะครับ เดือนหน้าเนี่ยเราเริ่มแต่งกิ่งเลยนะครับ ให้จำไว้ว่าเรามีระยะเวลาสี่เดือนเท่านั้นนะครับ ก่อนจะถึง ลมหนาวกระทบลมหนาวของภาคใต้ก็จะอยู่ช่วงสัปดาห์สุดท้าย อาจจะอยู่ช่วงธันวาคมนะครับ ตั้งแต่สัปดาห์ที่สาม สัปดาห์ที่สี่ สิ้นเดือน และก็เลยไปมกราคมหนึ่งเดือนนะครับ ฤดูกาลของภาคใต้นะครับ ให้ดอก ออกประมาณ ต้นๆหรือกลางมกรานะครับ หรือต้นกุมภาพันธ์พวกนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเลยถ้าเลยกุมภาไปไหม ไปเดือนที่สามเดือนมีนาคมมันตรงกับร้อนแรงนะครับ อ่ะเหมือนที่นี่นะครับของผมเนี่ย ทำสามชุดใบตรงกับมีนาคม ไม่ค่อยจะออกมากนักนะครับอ่ะ พูดได้ว่าภาคใต้ ทั่วเลยนะครับ มันจะไม่ค่อยออกดอกนะครับ เพราะว่า อากาศไม่ได้นะครับ ก็คือช่วงลมหนาวเนี่ยจะไม่ได้นะครับ ให้เรายึด ว่าเรามีเวลาเพียงสี่เดือนเท่านั้นในการทำสองชุดใบนะครับ ต้นนี้ผมมานำเป็นตัวอย่างนะครับ เอามาให้ดูนะครับ ก็คือ สมมุติว่าผมได้ใบชุดที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยใบแก่เรียบร้อยนะครับเราฟื้นฟูต้นปกติ นะครับ พอยอดที่สองปี ระยะนี้นะครับระยะนี้แหละ เราจะกระตุ้นด้วยสาหร่าย นะครับ สาหร่ายก็จะใช้แบบผงแบบน้ำได้หมดนะครับยูเรียก็หนึ่งกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ เทียบจากสองร้อยลิตรทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทางดินนะครับ ใครจะให้สูตรเสมอก็ได้นะครับยูเรียก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำสูตรเสมอนะครับ เนื่องจากว่าไนโตรเจนไม่เยอะเกินไปนะครับ แล้วก็เราก็ให้ทางดินไปหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าคนที่ทำใบชุดหนึ่งชุดที่หนึ่งเนี่ยมาเต็มนะครับ มาดีเนี่ยนะครับ ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ ใครจะไม่ใช้ทางดินก็ได้นะครับ ไม่ใช้ทางดินก็ได้ในใบชุดที่สองเนี่ยนะครับ แล้วก็ ให้เปลี่ยน จากสูตรเสมอนะครับ ทางดินใบชุดที่สองถ้าคนที่มีใบสมบูรณ์นะครับ ให้ใส่แปดยี่สี่ไปเลยนะครับ ไก่จะใส่สักครั้งสองครั้งก็ได้นะครับ ถ้าใส่ก็เริ่มใส่ระยะนี้เลยนะครับ ใบชุดที่สองสมมุติว่ายอดเนี่ยเป็นใบชุดที่สองนะครับ ผมก็ใส่เลยแปดยี่สี่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยว พอใบเริ่มกลางเนี่ยนะครับใบใบกลางหรือเพสลาดเนี่ยผมให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ให้อีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าเราจะเอาดอกในใบชุดที่สองนะครับ พอใบนี้กลางเรียบร้อยแล้วก็ พ่นยาแมลงตามปกตินะครับ ยาแมลงหนึ่งรอบใบเนี่ยผมจะพ่นสองครั้งนะครับ ระยะนี้เนี่ยนะครับ สักสองสามวันเดี๋ยวมันก็ ยอดนี้มันจะอวบอ้วนนะครับ เราก็เริ่มพ่นนะครับ ให้ยึดที่ ระยะหางปลาทูนะครับ ให้มัน เบออกมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็ยังยังยังเร็วไปนะครับถ้าพ่นระยะนี้ ถ้าระยะนี้อ่ะระยะนี้ก็ยังช้าเกินไปนะครับ เพราะว่ากลางไปแล้วนะครับ โอเคอ่ะระยะนี้นะครับอ่ะด้านในระยะอ่าระยะประมาณนี้แหละนะครับ เราจะพ่นกระตุ้นแล้วก็ยาแมลงนะครับ ที่เหลือก็ เราก็ ปฏิบัติตามหน้างานนะครับ ปุ๋ยทุเรียนเอาลูกจะไม่ใส่มั่วไม่ใส่สเปซสปะนะครับ แล้วก็ ผมใช้อยู่สองสูตรเท่านั้นนะครับสองสูตรเท่านั้นบอกตรงเลยนะครับ ช่วงที่จะเอาดอกเนี่ยนะครับ ผมใช้กระตุ้นสูตรเสมอกระตุ้นใบ แล้วก็ใบแรกผมใช้ยูเรีย แล้วก็เติมด้วยสูตรเสมอนะครับ แล้วก็ใบชุดที่สองเนี่ย ถ้าใบแรกออกมาดี ผมจะใช้แปดยี่สี่เลยในใบชุดที่สองนะครับ ผมจะใส่ระยะนี้แหละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ บางบางบางปีเนี่ยอาจจะใส่ครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียวเลย แล้วก็ไปลงสารใบเพสลาดใบชุดที่สองนะครับ ก็จะตรงกับช่วงสัปดาห์สุดท้ายของมีนาสัปดาห์สุดท้ายของธันวาคมพอดีนะครับ แล้วแล้วก็เข้าสู่หรือจะสัปดาห์แรกของมกราคม อันนี้เราก็ดูฝนนิดนึงนะครับ ลงสารแมคโครก็ลงมั่วไม่ได้ต้องต้องดูฝนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ค่อนข้างมีประสบการณ์นิดนึงนะครับ การลงสารแมคโครเนี่ยก็ต้องต้องฝึกนะครับ ถ้ามือใหม่เนี่ยฝึก ทำ นะครับอ่าปีละแถวก็ได้นะครับ ฝึกสักสิบต้นก็ได้นะครับ ฝึกนะครับ ฝึกไม่ไม่แนะนำให้ทำหมดนะครับ ถ้าเรายัง ยังทำชุดใบไม่ได้ หรือยังไม่มีความรู้พวก การใช้สารแมคโครนะครับสารแมคโครมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ สารแมคโครก็ ถ้าต้นที่ที่โทรมหรือฟื้นต้นมาไม่ไม่ดีเนี่ยไม่แนะนำให้ลงสารนะให้ข้ามไปเลยนะครับ เราก็ไปใช้ กับต้นที่สมบูรณ์นะครับ อ่าเราก็หลีกเลี่ยงต้นโทรมหลังจากเก็บเกี่ยวนะครับ อันนี้แหละนะครับ วิธี การดูแลและก็ปฏิบัติในชุดที่สองก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เราก็สะสมตามปกตินะครับ ตัวสะสมก็ผมลงไว้ทุกคลิปนะครับผมจะไม่บอกในในนี้แล้วนะครับไม่ไปค้นหาดูนะครับ เข้าไปที่ช่องนะครับ เทคนิคทุเรียนใต้แล้วก็ไปที่แว่นขยายค้นหานะครับ ค้นหา สูตรทำใบสะสมอาหารนะครับชุดเดียวจบผมใช้แบบแบบซองนะครับ ปีที่แล้ว ก็ก็ใบก็ปกติค่อนข้างดีนะครับ ก็เหมือนกับส่วนอื่นๆนะครับ แล้วก็ ต้นทุนก็ไม่ได้สูงมากนะ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็การปฏิบัติใบชุดที่สองก็จะประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้ก็ใบ ค่อนข้างแตกออกมาดีนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นเสียบข้างนะครับ อันนี้จะเป็นทองย้อยฉัตรนะครับ เนี่ยผมให้ดูนะครับ ลักษณะผมก็แต่งรอไว้นะครับ ถ้าทึบเมื่อไหร่ผมก็แต่งนะครับ เพราะว่าเรา เราแต่งสามารถแต่งหนักได้หกเดือนครั้ง พวกเนี้ยพวกที่ทุเรียนเล็กไม่ได้เอา ลูกนะครับ เพราะว่าเขายังเล็กมากนะครับ แล้วก็ทางใบก็จะ มียาแมลงตามปกตินะครับไม่มีพ่นสะสมใดๆทั้งสิ้นนะครับสิ้นเปลืองนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องถามว่าผมพ่นสูตร ทางใบไหมนะครับพ่นสะสมไหมพวกต้นไม่ที่ไม่มีลูก ไม่ใช้ใดๆทั้งสิ้นนะครับสิ้นเปลืองนะครับบอกว่าสิ้นเปลืองนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบนะครับก็ปุ๋ยก็ค่อนข้างที่จะแพงด้วยนะครับ ให้ดูแลทางดินตามปกตินะครับที่เหลือก็ จำไว้ว่า หนึ่งชุดใบพ่นยาแมลงไม่เกินสองครั้งนะครับ ก็สวยงามนะครับ ถ้าปฏิบัติได้ตามนี้ก็ผมมั่นใจว่าสวยแน่นอนนะครับโอเคนี่ก็เคล็ดลับง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับในการปฏิบัติใบชุดที่สองนะครับ โอเคมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ การใช้ปุ๋ยใช้ยาบ้างเนี่ยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ